How to ไปร้าน GiveMe Food เริ่มจากทางเข้าพุทธมณฑลสาย2นะคะ ให้ตรงไปเรื่อยๆ สังเกตทางฝั่งซ้ายจะมีตลาดกินวิว ดังรูปนี้ เจอตลาดกินวิวแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปกันเลย หลังจากตรงไปสักระยะจุดสังเกตหมู่บ้านชัยพฤกษ์ตรงไปอีกหน่อยจะเจอป้ายดังรูปนะคะ ถ้าเจอป้ายดังรูปแล้วตรงไปอีกนิดนึงให้เจอทางเลี้ยว จุดสังเกตทางเลี้ยวเข้าซอยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เล็ก ถ้าเจอแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปเลย ตรงเข้ามาสังเกตหาป้าย PTT นะคะ แล้วก็สังเกตสนามฟุตบอล ร้าน Give Me Food ของเราอยู่ตรงข้ามสนามฟุตบอลเลยค่ะ ดังรูปนี้เลย เจอร้านแล้วเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะจอดรถแล้วไปช้อปปิ้งกัน ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ